สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ดนะคะ กับบรรยากาศแห้งๆนะคะทุกคน ฝนไม่ตกหลายวันเนาะ ป่าแห้งมากเลยทุกคน ไปดูกันซิว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บหรือเปล่า ก็มีนะเนี่ยทุกคน แต่ว่ามันก็มีแห้งไปบ้าง มันก็จะได้บางดอกก็ไม่ได้แล้วนะ บางดอกก็ยังได้อยู่ เก็บเห็ดบรรยากาศป่าแห้งๆก็แบบนี้แหละนะทุกคน วันนี้เอาถังมาลูกเดียวมาเลาะดูว่ามันจะพอมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่าไง ถ้ามีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถมาเองนะทุกคน วันนี้ให้แฟนพามา เห็ดเขาก็เกิดนะทุกคน ดอกเล็กๆก็มี แต่ว่าพี่ฝนไม่ได้เก็บแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าข้างล่างมันชื้นไง ปีนี้ฝนตกดีเนาะ เห็นไหม ทุกๆปีมันจะมีช่วงที่เห็ดแห้งๆแล้วขอบมันจะเป็นไหม้ๆแบบนี้เนี่ย ทุกคนเห็นปะ เห็นไหม อันนี้พี่ฝนก็จะเอาไปตาก เห็ดเยอะเกินปีนี้ จนได้เอาเห็ดเหลืองตากกลับไทยแหละปีนี้ เอาเห็ดมันก็ไม่หยุดออกนะ เห็ดถึงป่าแห้งก็ออกเรื่อยๆ ดินมันชื้นน่ะ ดู หมูมันพลิกดิน กลบเห็ดหมดเลย หมูมันก็กินนะเห็ดอ่ะ อันนี้มันไม่ได้ โอ้ย แห้งเชียวเห็ดก็ เห็นไหม ข้างล่างมันชื้นนะ ข้างบนมันแห้ง แต่ข้างล่างมันชื้น นึกว่ามันตูมนะทีแรก ตรงไหนชื้นๆ มันก็ได้อยู่นะ ใหญ่เต็มที่แล้วก็มี กำลังเกิดใหม่ก็มี ตูมๆ ก็มี เกิดเรื่อยๆ แหละเห็ดนะ ข้างล่างมันชื้นเนาะ โอ้ ดอกนี้เอายากจัง สองคนนั้นไปไหน เดินไปทางนู้น เห็นไหม ดอกสวยๆ ก็ยังมีอยู่ อันนี้ได้ไหม อันนี้จะไม่ได้แล้ว ก็ล่ะ เออ นั่นน่ะ ดอกขาวๆ พูน พูน พูนไปพูน ดอกบักใหญ่ ไปเป็นทางเป็นแนวไปเลยล่ะ พี่น้อง พูน แม่นเห็ดหมดเลยเด้อนั่น โอ้ เพราะว่ามันแห้ง เห็ดสิบ่เกิด โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิมาใหม่ดอก เอารถน้อยมา เก็บไปถังเดียวก่อนมื้อนี้ มาเซอร์เวย์เบิ่งโล เบิ่งมันว่ามีบ่หั้นดอก ได้ไหมนี่ แหม สวยงามแท้ ผู้เดียวก็เกิดเนาะ อันใดบ่ได้ก็ตาก อันใดได้งามๆก็เอาไปขาย บ่ได้นี่บ่แม่นมันบ่คือเด้อพี่น้อง มันแห้งโพดโพนะ มันแห้งแล้วก็ตากเลย เนาะ เอากลับไทย นี่จังซี่ ดอกใหญ่ๆ ก็ตากบ่ได้ ก็เอาไปตากเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าเห็นบ่นี่ ขอบมันไหม้แล้ว มันใส่บ่ได้ สองดอกข้างในน่ะมันเน่าเด้อพี่น้อง เอาบ่ได้ ตากก็บ่ได้ โอ้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้บ่ได้จ้ะ แฟนบอกว่า ฉันเจอหลายๆ เธอทางนี้ ว่าซั่น ฉันว่า เออ มื้ออื่นดอกสิมาใหม่ เอาถังกับคุมาใบเดียวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามาส่อง มาเซอร์เวย์ว่า ยายๆ เพิ่นว่า มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว่าซั่น ฉันนั่งเฝ้าอยู่นี่ ว่าซั่น <laughs> นั่งเฝ้าเห็ด เก็บเอาคุหนึ่งมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งมาลุย ไม้ทับแล้วดึงออกบ่ได้ ดึงออกก็แตก ก็บ่เอาจ้ะ เอาไว้จั่งซั้นล่ะหั่น เออ ยุง เจ้าเบิ่งดอกเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> พุ้น ดอกเดียวเด้นั่น เอาไปจั่งใดบ่ให้มันแตก เอ้า พี่น้อง พุ้น แต่ละดอก เก็บเอา เอาไปตาก ขอบคุณ เนี่ย โอ้ย ข้างใน ดอกมันขาวแต่ว่ามันอ่อนอยู่เด้อนี่ ตูมอยู่จ้ะ ขึ้นเป็นกอเลยเนาะ โคโค่ โคโค่ร้องแล้ว มองเห็นแม่แต่ไกลๆ ร้อง นะ แต่ละดอก อื้อหือ ล่ะ ในไม้ โอ้ย โอ้ย แตก เสียดายเด้ สุดความสามารถกะสิมีแตกแน่ละเนาะ อย่าจ่มให้ข่อยเด้อ <laughs> มันกะสิแตกแน่เนาะ มือหนักพี่น้อง ดอกงามๆ หมกอยู่ในอันกองไม้ อึบ ดอกน้อยๆ กับขายาวด้วยเนี่ย แห้งแต่ว่ามันสวยมันงามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เห็ดน่ะสวย แต่ว่าข่อยเนี่ยเห็ดแตก <laughs> ก็เป็นบางดอกดอกจ้า สิหยุดเก็บก่อนพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวต้องเทใส่ถุงกระดาษแล้วเอาถังไว้นี่ มื้ออื่นเอารถน้อยมา มันสิเอาถังมาบ่ได้หลายใบพี่น้อง เต็มที่ได้แค่สามใบหนึ่ง ไอ้
Fami.
<laughs> ทะเลาะกันอีกแล้ว พ่อกับลูก โอ้ยเนาะ เออ เออ นี่ต้องเอาอันถุงกระดาษนี่แหละใส่ไปละพี่น้อง เพราะว่ามันนั่น มันใส่เต็มคุบ่ได้ นี่พี่น้อง ข่อยสิเทใส่ถุง ข่อยสิเอากะคุซุกไว้ มื้ออื่นจั่งมาใหม่ มันหลายพี่น้อง มันหลายแฮง มื้ออื่นข่อยสิมาใหม่อีกอยู่ มาเบิ่งเอาไว้จ้ะ มื้อนี้มันเก็บบ่ทัน มันค่ำแล้ว มาค่ำแล้วล่ะพี่น้อง มื้ออื่นตั้งต้นใหม่จ้ะ ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่เด้อ เจอกันมื้ออื่นล่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย โคโค่ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย